ก็สวัสดีด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนักเรียน ระดับม หก และ จี สิบสอง นะครับ ก็คือตอนนี้เราเรียนถึงในเรื่องของบทที่ห้าในเรื่องของการปฏิบัติเครื่องดนตรีสากลนะครับในการปฏิบัติดนตรีสากลนี่แหละครับนะในหนังสือดนตรี ไม่ใช่นาฏศิลป์นะครับหนังสือดนตรีของสำนักพิมพ์อจทนะครับ ก็หนึ่งเลย ที่เรา จะได้เรียนก็คือเรื่องของชื่อศัพท์ตัวโน้ตนะครับอ่าชื่อศัพท์ตัวโน้ตเห็นไหมครับมีให้ดูแล้ว อันนี้ก็จะจำไว้ โน้ตตัวกลมที่เรา เอ๊ะอาจจะไม่สวยนะมองมองให้มันเป็นตัวกลม อ่า ตัวกลมเนี่ยมันมีชื่อนะครับเป็นศัพท์สากลนะครับเป็นของอเมริกานะครับและอเมริกาเราใช้อยู่อ่า อเมริกาอังกฤษอะไรก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันอันนี้ก็จะใช้เยอะ whole note นะครับชื่อว่าโน้ตตัวกลมประเทศไทยเราเรียกโน้ตตัวกลมเพราะว่ามันตัวกลม อ่าเห็นไหมครับต่อมา half note ทำไมถึงเรียกตัวขาวก็เพราะว่ามันตัวขาว quarter ต่อมาโน้ตตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ quarter note ก็คือโน้ตตัวดำก็เพราะมันดำแต่ไม่รู้ว่าอันนี้ทำไมถึงไม่เรียกว่าตัวดำต่อมา เขบ็ตหนึ่งชั้น อ่าอันนี้ตัดไปเลยนะครับผมไม่ดูชื่อเขบ็ตหนึ่งชั้นก็คือ eighth note เขบ็ตสองชั้น sixteen note อ่าสามชั้นก็ thirty-two note นะครับก็คือพวกเนี้ยเราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจก่อนเพราะว่ามันจะมีใช้ในการทดสอบอยู่ว่าชื่อโน้ตตัวกลมภาษาไทยเรียกว่าอะไร ตัวขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับอ่ะคราวนั้นแล้วเราจะมาเริ่มเลยคราวนี้ แบบก็คือว่า เราจะรู้ได้ไงว่าสัดส่วนโน้ตเนี่ย มันจะไปอยู่ในอะไรครับ อันแรกเลย ใน time signature เห็นไหมครับ time signature ที่เราเจอ บ่อยๆ จะเป็น สี่ สี่ อย่างนี้อ่า จะเป็นแบบว่ายังไง ชินธรรมดานะครับ สี่ สี่ เนี่ยคืออะไรนะครับสัดส่วนเราจะเรียนเรื่องของสัดส่วนว่าสัดส่วนโน้ตตัวกลมสามารถบรรจุโน้ต ตัวขาวได้กี่ตัวนะครับเราจะใช้ในหลักของทฤษฎีในเรื่องของการใช้ number เข้ามานะครับก็คือ number ตัวเลขของ ตัว โน้ตนี่เองนะครับก็คือเดี๋ยวอ่ะผมจะเริ่มหน้าใหม่ก่อน มาเลยเซต อ่ะพอเสร็จแล้วนะครับ time signature อ่า ปั๊บปั๊บเป็น สี่ สี่ อ่า time signature เนี่ยจะประกอบไปด้วย ละหมายเลขที่อยู่ตัวบน และตัวล่าง เห็นไหมครับ ตัวล่างเนี่ย ก็คือเลขสี่ตัวบนก็เลขสี่งงเลยว่ามันคืออะไร อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ ตัวล่างเนี่ย คือค่าแทน ค่า แทน หนึ่ง จังหวะ อ่า เขียนไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าใช้ ปากกาเลย เป็นชาวจีนเลย ค่าแทนหนึ่งจังหวะ ทุกตัวโน้ตที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ มาตัวข้างล่างเนี่ย อ่า ตัวล่างเนี่ยคือค่าแทนหนึ่งจังหวะเลย อ่า พอค่าแทนหนึ่งจังหวะปุ๊บ ทั้งนั้นแล้วเนี่ยตัวเลขเนี้ยมันมาจากไหน อ่า จำไว้นะครับว่าคือตัวตัวล่างเนี่ยมันคือค่าแทนหนึ่งจังหวะ อ่ะ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างหมายเลขหมายเลขมาจากไหน หมายเลขมาจากตรงนี้ครับ โน้ตตัวกลม มี หมายเลขอะไรครับ เท่ากับหมายเลข หนึ่ง งั้นตัวขาวเท่ากับหมายเลข สอง นักเรียนจะเริ่มสังเกตแล้วนะครับ สังเกตได้ก็คือโน้ตตัวดำหมายเลข สี่ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มยกกำลังมาเรื่อย ถ้าคนที่คิดจะเรียนดนตรีเนี่ย ถ้าจะหนีคณิตศาสตร์มาเนี่ยก็ คงจะยากนะครับ เพราะว่าดนตรีก็จะใช้ในเรื่องของคณิตศาสตร์เยอะอยู่นะครับ อ่า แต่มีมีมีโจทย์ ให้ให้ดูเยอะนะครับ ต่อมา โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น ก็เท่ากับอะไรครับ ในเมื่อมันยกกำลังมาแล้ว หนึ่ง สอง สี่ แสดงว่าตัวนี้ก็จะเป็นแปดเห็นไหมครับ โน้ต เขบ็ตสองชั้น ก็เท่ากับอะไรครับ สิบหก ตามหมายเลขแล้ว สามชั้น มองให้เป็นสามชั้นนะ มองเป็นอัดอัดนะครับนักเรียน สามชั้นก็จะเป็นสามสิบสองเห็นไหมครับ มันยกกำลังก็มา วนไปเรื่อยหมดเลย เห็นไหมครับ คราวนี้ เราจะรู้ได้ยังไง ก็จะมาอยู่ว่า ทำไมต้องเรียน time signature time signature ก็คือเวลาในบทเพลงนะครับ เวลาในบทเพลงที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อน แต่ที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ simple แบบ simple ก็คือจังหวะธรรมดานะครับ simple ไม่ออกข้อสอบนะครับ ก็คือเป็นจังหวะธรรมดาเคาะเท้าตามได้คิดตามได้ เหมือนเวลานักเรียนฟังเพลงอ่านักเรียนก็จะฟังตาม อ่าเคาะเท้าตามได้นั่นก็คือจังหวะ simple ของนักเรียนได้เหมือนกันนะครับ งั้นแล้วโน้ตที่มันแบ่งออกมาเอ้ยขอโทษทีครับ time signature ที่มันแบ่งออกมาตัวบนและตัวล่างเนี่ยตัวล่างเนี่ยคือค่าแทนตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งในนี้ อ่าตัวใดตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับอ่าเนี่ยเห็นไหม ในเนี้ย ในเนี้ย อ่า มาอยู่ตรงนี้ คือค่าหนึ่ง จังหวะ หมดเลย ทุกตัวต้องเป็นหนึ่งจังหวะหมดนะครับ อ่า พอเป็นหนึ่งจังหวะปุ๊บ หนึ่งห้องสมมติว่านี่เป็นหนึ่งห้องเพลงนะครับ มันก็จะบอกว่ามันมีบรรจุได้กี่ตัว หนึ่งห้องนั้นจะมีโน้ตตัวนั้นได้กี่ตัวโน้ตตัวดำได้กี่ตัวครับสี่ตัวเห็นไหมครับก็คือสี่ สี่นี่แหละครับอ่า โน้ตตัวดำก็สี่ตัว อาร์ตเลย มองให้เป็นนะ โน้ตตัวดำก็มีสี่ตัวเห็นไหมครับ งั้นแสดงว่าเราก็จะรู้แล้วว่า time สัดส่วนโน้ตเนี่ยมันอยู่กันยังไงอ่าถ้างั้นแล้วโจทย์ที่จะใช้ก็คือหนึ่งอ่าเดี๋ยวกลับมาก่อนนะครับ โจทย์ที่จะใช้ในการทดสอบก็คือสมมติว่า ในเราจะใช้ในเรื่องของจังหวะเคาะ time signature สี่ สี่ โน้ตตัวกลมเห็นไหมครับ โน้ตตัวกลม สามารถ มีตัวสามารถบรรจุโน้ตตัวดำ ได้กี่ตัวสามารถเนี่ย ตัวกลมเนี่ยสามารถมีโน้ตตัวดำได้กี่ตัวถ้าพูดง่ายๆนะครับอ่ะ คราวนี้ หลายๆคนที่เรียนดนตรีเรื่องของวิชา insight อะไรมารู้ก็จะพอจะรู้บ้างแต่คราวนี้เราจะใช้หลักของหลักทฤษฎีในเรื่องของการใช้การ คำนวณเกิดขึ้นนะครับก็ อย่างแรกเลยนักเรียนจำหมายเลขเวลานักเรียน test ออกมาลองทำด้วยตัวเองนะครับ ก็นักเรียนก็จะเห็นว่ามันมีหมายเลขอยู่เนี่ยหมายเลขประจำตัวโน้ตของแต่ละตัวอยู่เห็นไหมครับ โน้ตตัว กลมเท่ากับหมายเลขหนึ่งเห็นไหมครับ โน้ตตัวดำหมายเลขสี่ใช้โจทย์สองโจทย์นี้ ทำอะไรกันครับทำการ หารกัน นักเรียนก็จะได้ตัวนั้นแหละ อ่ะทั้งคำตอบมันก็จะมีอยู่แค่นี้ เห็นไหมครับโน้ตตัวกลมสามารถมีโน้ตตัวดำได้กี่ตัวพอหนึ่งหารสี่ก็ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหารสี่ได้ไหมไม่ได้แต่ถ้าสี่ก็กลับกันสี่ไปหารหนึ่งก็จะได้ สี่ตัวสามารถบรรจุอยู่ในโน้ตตัวดำตัวกลมเนี่ยตัวดำเนี่ย สามารถอยู่ในโน้ตตัวกลมได้สี่ตัวอ่ะคราวนี้โจทย์มา ถ้าโน้ตตัวกลมเอ้ยตัวขาวนะครับโทษทีเป็นภาษาไทยนะครับ สามารถ บรรจุโน้ตเขบ็ตสองชั้นได้กี่ตัวนักเรียนก็เอาอะไรครับ สิบหกหารด้วยสอง สิบหกหารด้วยสองก็เท่ากับ อะไรครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกก็คือแปดตัวแค่นี้เองจบแล้ว โจทย์จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในการคิดสัดส่วนโน้ตใน time สี่ สี่นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่าต่อไปภายข้างหน้าดนตรีมันจะมีลึกลึกกว่านี้แต่ว่าเราจะเรียนในเรื่องของระดับพื้นฐานอยู่เรียนเรื่องการจะมีค่าหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะก็คือเหมือนเราตบมือหนึ่งจังหวะเคาะ นะครับเหมือนเราตบมือ เราตบมือไง ตบมือปุ๊บ ต้องมีทั้งการให้มือ จุด ประกบกันและการแยกออกมาเพื่อตบอีกรอบหนึ่งทั้งนั้นจังหวะหนึ่งเคาะก็คือ ตบให้มีเสียงแล้วก็ยกขึ้นแค่นั้นเองหนึ่งนั่นคือหนึ่งจังหวะนะครับนักเรียนอ่ะพอเสร็จปุ๊บ เวลาโจทย์คำถามก็จะมีอยู่แค่นี้อ่ะสมมุติว่า มันก็จะสลับกัน โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น สามารถอยู่ในโน้ตตัวดำได้กี่ตัว อ่า ได้กี่ตัวครับนักเรียนก็เอาแปดหารสี่ อ่าเอาค่ามากหารก็ได้คำตอบก็เหมือนกัน ก็ได้อะไรครับ แปดหารสี่ แปดหารสี่ สี่หารแปดได้เท่าไหร่แปดหารสี่ สี่หารแปดสลับกันอย่างนี้ก็ได้ครับคิดง่ายๆ ก็จะได้สองแค่นี้เองเนี่ยโจทย์ที่ต้องการตอบแค่นั้นอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะถ้างั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวลองทำในแบบทดสอบดูนะครับอ่าถ้ายังไงแล้วก็ยังไงขอให้มีความสุขในการเรียนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ